สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ เข้าสู่ Channel แอม ฟอร์ด นะคะ ช่องที่มีแต่รถ Ford แต่งในสไตล์ของออฟโรดให้พี่ๆได้เลือกกันทางนั้นเลย อย่างเช่นรถที่อยู่ด้านหลัง คันนี้ค่ะ เป็นรถที่ฮอตที่สุดแล้วก็ตัวท็อปที่สุดเลยในตอนนี้นะคะ นั่นก็คือรุ่น STORMTRAK ขับเคลื่อน 4 ล้อนั่นเองนะคะ ราคาค่าตัวของเขา 1,399,000 บาทค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับชุดสีพิเศษแบบนี้นะคะ เป็นสีที่เราทำการ wrap ให้รอบคันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้มีอะไรพิเศษพิเศษเพิ่มเติมเข้ามาในคันนี้บ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวสกู๊ปฝากระโปรง เห็นไหมคะ เราทำเป็นสี ดำตัดเงาแบบนี้นะคะ ไม่ให้มันกลืนกับตัวรถมากเกินไปเนาะแล้วก็มาพร้อมกับตัวชุดสี wrap รอบคันที่เป็นดำด้านแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูรอบๆรถไปก่อนนะคะ ว่าคันนี้มีการ wrap สี ซึ่งสีตัวนี้ค่ะเป็นสีที่เป็นสติกเกอร์ที่เราใช้ wrap หนา 120 ไมครอนเลยนะคะ หล่อมากแล้วก็ออฟโรดมาก ๆ ในรุ่นของ STORMTRAK ขับเคลื่อน 4 ล้อนั่นเองนะคะ แล้วก็เครื่องยนต์ของเขาให้มาเป็น bi-turbo เนาะแล้วก็ 210 แรงม้า 500 นิวตันเมตรกันเลยทีเดียวนะคะ ราคาค่าตัวของเขาแอมบอกไปแล้ว หล่อมาก ๆ นะคะ จับต้องได้มาก ๆ มาพร้อมกับชุดเกียร์ที่เป็นเกียร์ไฟฟ้า 10 สปีดด้วยเช่นกัน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ Acrylic Ranger ทำให้ฝากระโปรงหน้ารถดูเด่นชัดแล้วก็หล่อมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟที่เป็นไฟ mini light 3 ดวงที่อยู่โดดเด่นตรงบริเวณด้านหน้ากระจังนะคะ มาพร้อมกับตัวกระจังของ Raptor แล้วก็ยังเว้นตำแหน่งของไฟ AUX 3 ดวงตรงนี้ให้ด้วยนะคะ จะทำงานควบคู่กับตัวไฟสูงนั่นเองนะคะ อันนี้หล่อมากแล้วก็เท่มากๆเลยนะคะ ยังคงไว้ในลักษณะของ STORMTRAK อยู่ด้วยและที่สำคัญนะคะอ่ะ กันชนหน้านะคะ อันนี้บอกก่อนว่าเราไม่มีการถอดตัวบล็อกเดิมออก เดิมๆของเขานะคะ เราการสวมตัวบอดี้ที่เป็นสเกิร์ตหน้าของวิกเตอร์เข้าไปกับตัวบอดี้เดิมนะคะ เน้นเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ รถทำเป็นสีดำด้านแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวบอดี้ของเขาก็ยังทำเป็นสีดำด้านให้ด้วยเช่นกันนะคะ ว้าวตำแหน่งของเซ็นเซอร์ด้านหน้าไว้ให้ตัว Adaptive Cruise Control Lane Keeping Lane Centering อะไรอย่างนี้เราเว้นตำแหน่งไว้ให้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวไฟหน้าที่เป็นไฟหน้าแบบ Matrix LED ด้วยเช่นกันนะคะอ่ะทีนี้ด้านข้างค่ะ แม็กยางอ่ะรุ่นนี้แม็กยางเดิมๆของเขานะ เป็นตัวแม็กของ 20 นะคะ อันนี้เราทำการ อัพให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ เป็นแม็กลายเลนโซแบบนี้นะคะ เป็นลาย YY แบบนี้ แล้วก็ยังจะมีความเป็นดำด้าน ออกเทาๆแบบนี้ด้วยนะคะ จับคู่มาพร้อมกับยางโตโยไทค่ะ Open Country RT ซึ่งยางอันนี้ค่ะ เป็นยางที่ฮอตอยู่ในตอนนี้มากๆ แล้วก็ดีมากๆด้วยเช่นกันนะคะสำหรับตัวยางแล้วก็ตัวแม็ก อันนี้ที่ใส่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ แล้วก็ตัวแม็กเองอ่ะก็รับประกันโครงสร้างให้ถึง 10 ปีด้วยเป็นแม็กของเลนโซแท้ด้วย ทีนี้ตัวซุ้มล้อค่ะ ตัวซุ้มล้อมันก็จะเป็นในสไตล์ของ Victor นะคะ มันก็จะเว้าตำแหน่งของเซ็นเซอร์เทียบข้างตรงนี้ไว้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ยาวเป็นลักษณะทรงเหลี่ยม แล้วก็มีตัวซีลยางตรงนี้ให้ แล้วก็มีความเป็นเหลี่ยมเป็นร่องเป็นสันแบบนี้ให้ด้วยเช่นกันนะคะ ตัว body ของเขา wrap เป็นสีดำด้านทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ตัวกระจกของเขาเห็นไหมคะ มีกล้อง มีไฟ LED มีไฟส่องพื้นนะคะ ไฟส่อง ด้านข้างตัวรถให้ด้วยนะคะ มี blind spot ด้านข้างเตือนชนจากด้านท้ายมีมาให้แล้วเรียบร้อย ทีนี้ คำว่า STORMTRAK ของเขาตรงนี้ค่ะ มาคู่ตัวรถเดิมๆของเขาเลยนะคะ เน้นเฉดสีที่เป็นสีแดงตัดสีดำแบบนี้นะคะ เป็นอะคริลิกที่นูนขึ้นมาจากตัวรถเนาะแล้วก็เสริมด้วยตัวสติกเกอร์ลายกราฟิก ที่ใส่เพิ่มเติมขึ้นมาให้ตัวด้านข้างของรถเนี่ยดูมีมิติแล้วก็ดูมีความออฟโรดมากยิ่งขึ้น แล้วก็ตัวบันไดข้างของเขา นะคะ ก็เป็นบันไดข้างของเขาแบบเดิมๆเลยเนาะรับน้ำหนักได้มากกว่า 200 กิโล เห็นไหมคะ อันนี้ก็เป็นเดิมๆของเขา ถ้าอยากตกแต่งอะไรเพิ่มเติมก็สามารถบอกได้นะคะ อยากเปลี่ยนเป็นบันไดเหล็กหรือว่าเป็นบันไดยี่ห้ออะไรแบบนี้ก็สามารถบอกได้เลย ทีนี้ เบ้ากันรอยฟิล์มกันสาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราเสริมเพิ่มเติมมาให้แล้วในโปรเริ่มต้นนะคะ ทีนี้ราวหลังคาของเขาก็มาคู่ตัวรถของเขาอยู่แล้วนะคะ เป็นตัวราวหลังคาแบบใหม่แบบใหญ่นะคะ สามารถรับน้ำหนักได้ สามารถติด rack หลังคาได้ สามารถทำเป็นแบบไขว้ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ทีนี้ roll bar ค่ะ อันนี้ roll bar ของเขานะคะ roll bar ของ STORMTRAK นะ จะเห็นว่ามันสามารถปรับเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้ 5 step เลยนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าอยากจะปรับอยู่ในลักษณะไหนใช้งานแบบไหน ลากเรือหรือว่าบรรทุกเรือพ่วงเรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถปรับได้ตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะ กดให้สุดนะ คะ เราสามารถปรับได้ทั้งหมด นะคะ แล้วก็สติกเกอร์ด้านท้ายเราก็ติดให้เป็นเล็กๆน้อยๆนะคะ ในสไตล์ของดำด้านตัดเงานั่นเองเนาะแล้วก็ ด้านท้ายก็ใส่ตัวครอบฝาท้าย ให้ด้วยครอบกระจกครอบ ไฟท้ายให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ทีนี้ตัวฝาท้ายของเขาอะค่ะ มันก็จะเป็นทรงสปอยเลอร์เห็นไหมคะแล้วก็จะ wrap สีสติกเกอร์เนี่ยมาให้ถึงด้านท้ายเลย มีไฟเบรก มีกุญแจให้ แล้วก็มีตัวเปิดปิดตรงนี้ให้นะคะ แล้วก็ตัวครอบฝาท้ายของเขาเห็นไหมคะ ก็ยังจะเน้นเป็นโทนดำนะคะ ฟอนต์ของเขาก็ตัดเฉดนิดนึงนะคะ โดยใส่ตัวสีดำเงาไปให้ แล้วก็ตัวเบ้าของเขาตัวนี้ก็เป็นกล้องนะคะ แสดงผล ทำงานควบคู่กับเกียร์ถอยนะคะ แสดงผลผ่านหน้าจอSync 4A ขนาด 12 นิ้วที่อยู่ด้านใน Acrylic Ranger ตัวนี้นะคะ สร้างความโดดเด่นให้ตัว ท้ายกระบะได้อย่างลงตัวเลยนะคะ เพราะว่าเป็นสีดำเงานั่นเอง มันก็จะรับกับตัวฟอนต์ภาษาอังกฤษแบบนี้นะคะ ทีนี้ กันชนท้ายเห็นไหมคะ เหมือนที่แอมบอกว่าลูกค้าอยากแต่งในสไตล์แบบไหน อยากเอาแบบเดิมหรือว่าจะเป็นสไตล์เหล็กนะคะ อันนี้ก็สามารถ request เข้ามาได้ ว่าอยากได้แบบไหน อันนี้เป็นกันชนท้ายของ Hammer เหล็กนะคะ มีเซ็นเซอร์วัดตำแหน่งเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด 6 จุดเลย มีถอยจอดให้ด้วยเช่นกันนะคะ ห่วงโอเมก้าถูกใส่มาให้แล้วเรียบร้อยไฟ LED ที่เป็นไฟถอยอย่างเงี้ยค่ะ ถูกใส่มาให้แล้วเรียบร้อยอ่ะภายในอีกนิดนึงค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตมาไวๆนะคะ เดี๋ยวรถจะขึ้นสไลด์ประมาณ 6 โมง อันนี้ภายในนะคะ เป็นแบบเดิมๆของเขาเลยไม่ได้มีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมนะคะ มีไฟ ambient light ที่อยู่ด้านข้าง เห็นไหมตัวเปิดล็อกปลดล็อกรถนะคะ อยู่ตรงนี้ฝาถังน้ำมันอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็ เบาะของเขานะคะ จะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าปรับความละเอียดได้ถึง 8 ระดับเลยนะคะ ทั้งผู้โดยสารแล้วก็ผู้ขับขี่เนาะแล้วก็จะ ปักโลโก้ของคำว่า STORMTRAK คาดแดงของเขาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีความเป็นสปอร์ตของเขาอยู่ในตัวของเขาอยู่แล้วนะคะ เป็นคล้ายๆเหมือนหนังกลับประมาณนี้เนาะแล้วก็ภายในของเขาก็จะเป็นโทนสีดำทั้งหมดเลยนะคะ มันก็จะได้feeling ของการขับขี่ที่ ในแนวของสปอร์ตในแนวของออฟโรดมากยิ่งขึ้นเนาะแล้วก็ตัว body ตรงบริเวณของคอนโซล นะคะก็จะเป็น body ที่ขึ้นรูปแบบ ชิ้นเดียวมาแบบนี้เลยนะคะ มีไฟ ambient light ให้นะคะ มาพร้อมกับตัวหน้าจอขนาด 12.1 นิ้วนะคะ เป็นหน้าจอดิจิตอลเป็นหน้าจอที่รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สาย ให้ด้วย นะคะ สามารถ นี่เลย นะคะ มีระบบ Ford Pass เข้ามาช่วยอำนวยความสะดวกให้ด้วยนะคะ Ford Pass เองก็สามารถโหลดแอปพลิเคชันเข้าไปในมือถือได้เลย สามารถสั่งสตาร์ทรถปลดล็อกรถระยะไกล เช็คศูนย์บริการได้ด้วยทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่ารถเราจะอยู่ใน ตำแหน่งไหนสามารถเช็คได้ทุกตำแหน่งเลยนะคะ เหมือนมี GPS อยู่ในรถของเรานั่นเองนะคะ และที่สำคัญค่ะ มีระบบช่วยโทรฉุกเฉิน ถ้าสมมติรถเราเกิดอุบัติเหตุ แบบนี้นะคะ เราสามารถ ถ้าแอร์แบ็กแตกนะคะ หรือว่าหัวตัดจ่ายเชื้อเพลิงน้ำมันทำงานอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะโทรไปหาศูนย์นเรนทรให้อัตโนมัติเลย 1669 นะคะอ่ะ เดี๋ยวรถจะขึ้นสไลด์นะคะ เดี๋ยวเบื้องต้นขอคร่าวๆประมาณนี้ก่อนเนาะเพราะว่าพวงมาลัยของเขานะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าด้วย เดี๋ยวจะเอามาทำคลิปแยกไว้ให้ต่างหากนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเอารถไปขึ้นสไลด์ 6 โมงนะคะ ฝากกันไว้ด้วยค่ะ รถคันนี้นะ ในรุ่นของ STORMTRAK ค่ะขับเคลื่อน 4 ล้อราคาค่าตัวของเขา 1,399,000 บาทค่ะ มาพร้อมกับชุดสีที่เป็นสีพิเศษที่เราทำการ wrap สติกเกอร์ให้รอบคันความหนาของ wrap ของสติกเกอร์เนี่ยอยู่ที่ 120 ไมครอนเลยนะคะ เรียกได้ว่าคันนี้หล่อแล้วก็โดนใจมากๆ อยากได้รถคันนี้ค่ะ โทรมาหาแอมได้เลย 064 ค่ะ 296 4964 นะคะแอมอยู่ที่ฟอร์ดพระนครมอเตอร์สาขาเกษตรนวมินทร์นะคะ ฝากเอาไว้ด้วยรถคันนี้อีกหนึ่งคันนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ว่าแอมจะเอารถรุ่นไหนมาให้เยี่ยมชมกันนะ เดี๋ยววันนี้แอมขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
รุ่นนี้นะคะใส่เป็นชุดแต่งมิเตอร์นะชุดแต่งมิเตอร์ก็จะมี